กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้ช่องยุทธบารมีนะครับนะ มาพบกันอีกเช่นเคยครับพี่ๆวันนี้มีวัตถุมงคลของหลากหลายเกจินะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแล้วเกจิยอดนิยมอีก หลายๆเกจินะครับพี่ๆมาให้พี่รับเช่าบูชากันนะครับพี่ๆผมเริ่มรายการแรกเลยพระเยอะนะครับพี่ๆนะ รายการแรกครับผมมีสององค์นะครับนะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญครับนะโมตาบอดนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับวัดโคสิตารามนะครับเนื้อเงิน นะครับนี่ปีหกเจ็ดนะครับย้อนยุคนะครับมีมีกล่องนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับนะประกันแท้รับมาจากวัดนะพี่นะ มาจากวัดเลยนะครับ ร่วมทำบุญกฐินนะครับ กฐิน นะครับ วัดโคสิตารามนะครับนะ หนึ่งกอง สองพันห้าร้อย นะครับถึงจะได้เหรียญเงินหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้ผมมี มาเปิดแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับนะอันนี้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะเหรียญนะโมตาบอดนะนะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะต้องบอกว่าเหรียญของหลวงพ่อกวยนะครับนะ ในสายท่านนะศิษยานุศิษย์ทราบดีนะครับไม่ว่าจะทันหรือไม่ทันท่านเข้มขลังมีประสบการณ์ทุกเหรียญนะครับนะผมมีมาสองเหรียญนะครับเนื้อเงิน นี่ครับ นี่ครับเนื้อเงินของหลวงพ่อกวยมีมาสองเหรียญครับพี่ผมเปิดเหรียญละพันนะครับแบ่งปันแล้วนะครับพันนะครับนะ ทำบุญ สองพันห้าร้อย นะครับถึงจะได้เนื้อเงินเหรียญนโมตาบอดหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามนะครับวัดบ้านแคนะครับยอดเกจิผู้มากด้วยบารมีนะครับ นะ เกจิที่เข้มขลังนะครับอ่ะผมเอาเหรียญละพันครับพี่ท่านใดสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับเนื้อเงิน นะครับ รายการต่อไปครับยังอยู่ที่เหรียญโล่ครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลครับนะ นี่เป็นด้านหน้าเป็นยันกันปืนครับหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหลังนี่ครับเป็นยันไตรสรณคมนะครับ รุ่นศิษย์มีหลักปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆนะ นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอ่าใกล้ๆหน่อย นี่ครับความคมชัดของเหรียญนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะครับชัดเจนนะครับศิษย์มีหลักครับเนื้อสามกษัตริย์ นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆนะด้านหลังยันไตรสรณคมครอบจักรวาลมีกล่องเดิมครบนะครับมีกล่องเดิมครบองค์นี้เอาไปสามร้อยครับพี่ๆเนื้อสามกษัตริย์สามร้อยนะครับหลวงพ่อกวย นะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสรรคบุรีนะครับนะ นะครับรายการต่อไปครับพี่ๆนะ องค์นี้ครับ เป็นนะพระแม่ครูบาอาจารย์นะครับเป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นยอดนิยมของหลวงปู่บุญหนาอีกหนึ่งเหรียญครับเป็นเหรียญกงจักรนะครับนะ นะวัดป่าโสธิผลนะครับนะ นะครับเหรียญกงจักรอันนี้มีกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมนะครับ อันนี้เนื้อฝาบาทนะครับพี่ๆนะเหรียญนี้นิยมเล่นนะครับนะจตุบงกฎหลวงปู่บุญหนาธรรมทิโนนะครับนะ นะครับหลวงปู่บุญหนาพี่ๆท่านใดนะครับรู้จักนะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ท่านนะครับอันนี้เหรียญนี้ประกันแท้นะครับ นะครับเหรียญกงจักรนะครับนี่ หลวงปู่บุญหนาธรรมทิโนนี่แท้ทันหลวงปู่นะครับหลวงปู่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับต่อโค้ดละเลขชัดเจนนะครับ สี่หกหนึ่งศูนย์นะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นเกจินะครับสายหลวงปู่มั่นนะครับนะ ผมบอกเลยนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆนะองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปครับรายการต่อไป รายการต่อไปครับเป็น นี่ครับพี่ๆอ่ะเป็นหลวงปู่ทวดครับพระนิรันตรายนะครับนะผมมีสององค์ นะครับหลวงปู่ทวดผมมีสององค์นะครับพี่ๆนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับหลังห้าจุดนะครับแต่หลังลายนิ้วมือนิ้วมือนะครับนะมีกล่องเดิมครบนะครับนะหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อไม่รู้เขานิยมห้าจุดหกจุดนะครับนี่ผมเปิดราคาเดียวครับหลวงปู่ทวด นะเดิมๆเนี่ยนะพี่ๆนะ อ่าราคาเดียวครับพี่ๆราคาเดียว องค์นี้เอาไป ผมได้สองร้อยครับอันต่อไปครับเป็นปิดตา เนื้อผงธูปนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่ครับร้อยแปดปีครับ นี่ครับไม่มาไม่แพงครับร้อยแปดปีหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี นับเนื้อผงธูปนับเอานี้เอาไปสามร้อยครับพี่ๆนี่ครับมือชัดๆนะ สามร้อยครับ รายการต่อไปครับนะ องค์นี้ครับเป็นเหรียญยอดเกจิอีกหนึ่งรุ่นครับหลวงพ่อวัน นะผมได้มารวมๆนะพี่ราคาไม่แพงผมก็เปิดไม่แพงแบ่งแบ่งปันครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับจังหวัดพิจิตรนะครับสุดยอดเกจิคณาจารย์นะครับหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งรูปนะครับ นะ อ่าต่อโค้ดเลขชัดเจนนะครับนะพี่ๆนะ นี่หนึ่งสามห้าแปดครับพี่ๆนะ หลวงพ่อหวันนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะพี่ๆนะ โอ้เนื้อนวะครับห่วงตันนะนวะโลหะแน่นอนนะครับ นะไม่ใช่ทองแดงนะพ่อหวันเอา สามร้อยบาทครับพี่นวะนะแบ่งรายการต่อไปครับพี่ๆนะ อันนี้เป็นเจ้าสัวพันล้านนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับลงยาม่วงครับนะ นี่ออกวัดโพสีสะอาดครับต่อโค้ดหนึ่งห้าหนึ่งหกครับมาเล็กหามด้วยนะครับพี่ๆนะเนื้อทองแดงนะครับโรงยานม่วงครับโรงยาจีวรนะครับนะ นี่ครับพี่ๆนะ อ่านี่ครับ นี่ครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปลุกเสกครับพี่ๆนะ เจ้าสัวใครอยากรวยใครอยากมีเงินเหมือนเจ้าสัวนะครับ นี่ครับหลังยันนะครับพระเจ้าห้าพระองค์ครับองค์นี้ไปสามร้อยครับพี่ๆนะสามร้อยบาท รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับนะ นี่ครับ นะ รายการต่อไปเป็นปิดตาครับ ปิดตาจินดามณีครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับพี่ๆนะฝังพลอยครับ นะมีอยู่สามเนื้อนะครับว่านสบู่เลือดกับเนื้อจินดามณีนะครับนะ หลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกครับนี่ครับ นะออกวัดโพสีสะอาดนะครับมีอยู่สามองค์ครับพี่ๆนี่ด้านหลังเป็นยันห้าครับนะ นะปิดตาจินดามณีมนนะครับนี่ ให้ดูสวยๆเลยครับ นี่ครับต่อโค้ดละเลขทุกองค์นะครับ นี่ครับ สวยทุกองค์ครับพี่ๆ นี่ครับ นะครับปิดตาจินดามณีครับนะต่อโค้ดละเลขทุกองค์ครับ นะ วันนี้ครับเปิดแบ่งปันนะครับ เปิดแบ่งปันองค์ละสามร้อยห้าสิบพอครับพี่ๆในกลุ่มเขาเล่นแพงกว่านี้นะครับวันนี้ผมแบ่งปันสามร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วนะครับ มีสามองค์นะครับนะสวยทุกองค์ครับพี่ๆนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะ มีอยู่สามองค์พี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนก็ นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับทางไลน์นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ นะ นี่ครับ จงเจริญครับพี่ๆเป็นเหรียญจงเจริญครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพิมพ์หนึ่งเนื้อนวโลหะนะครับ พิมพ์หนึ่งเนื้อนวโลหะนะครับ วันนี้ครับราคาพิเศษเลย เนื้อนวโลหะนะครับเลขสามหลักด้านหลังเป็นยันอิติปิโสเหรียญเตี้ยครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับ กฐินหกเจ็ดนะครับลันเลขสามแปดหกนะครับพี่ๆนะประกันแท้ให้นะครับมีกล่องครบนะครับ ยันนะครับหลวงปู่เมตตาลงอักขระอิติปิโสเหรียญเตี้ยครับนี่ครับ นะ นี่ครับ พิมพ์หนึ่งครับพิมพ์หนึ่ง หลวงปู่มหาศิลาตอกนวตรงนี้นะครับนวะวันนี้ราคาพิเศษเอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทพอครับพี่ๆเนื้อนวะ นับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ นะครับมวลสารนวะนี่มวลสารนวะนี่มวลสาร เข้มขังครับมวลสารเก้าอย่างนะครับนวะโลหะนะครับนะต้องบอกว่าเข้มขังนะครับพี่ๆนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับใครเร็วใครได้แล้วกันประกันแท้พร้อมกล่องเดิมนะครับ รายการต่อไปครับนะ องค์นี้ครับเป็นเหรียญมือเท้า นะครับรุ่น นี่ครับนะรวยหยาดฟ้านะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเมตตาประทับรอยมือรอยเท้า นะครับไว้ที่พยัญแล้วก็เหรียญนะครับปลุกเสกพิธี เดียวกันเลยนะครับทองแดงผิวลุ้งนะครับนะรวยหยาดฟ้าครับนะ นี่ครับ นะครับอันนี้ เป็นยันนี่ครับต่อโค้ดรันเลขเล่นหาง่ายครับพี่เหลือเหรียญเดียวนะครับตอนแรกมีมาเก้าเหลือเหรียญเดียว วันนี้ครับพี่ๆเปิดแบ่งปันนะครับ องค์นี้นะครับนะประกันแท้ให้นะครับรวยหยาดฟ้าหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทครับประกันแท้นะครับนะเหรียญมือเท้านะครับรวยหยาดฟ้านะครับได้เหรียญมือเท้าได้รอยมือรอยเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปก็เหมือนกับได้หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่เข้าบ้านไปผมเหลือเหรียญเดียวครับพี่ผมเอาเหรียญนี้เอา นะครับ เหรียญละสี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะสี่ร้อยบาทเหลือเหรียญเดียวแล้วนะลดแล้วนะครับสี่ร้อยพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไป นี่ครับ อ่ะหลวงปู่ทวดรุ่นแรกหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับพี่ๆนะครับนี่หลวงปู่ทวดรุ่นแรกครับนะ พระนิรันตรายนะครับออกธรรมอุทยานนะครับมีกล่องเดิมนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับด้านหลังเขียนว่าเหนือดวง นะครับ นะครับเหลือสองเลขครับสามศูนย์เจ็ดเนื้อทองฝาบาท กับเลขสี่แปดสามครับพี่ๆนะ วันนี้เอาไปราคานี้เลยครับพี่ๆนะสามร้อยบาทพอครับนะครับเป็น เหรียญที่ออกตรงโดยธรรมอุทยานนะครับหลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะครับประกันแท้พร้อมกล่องเดิมนะครับ เหรียญละสามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใด สนใจก็ติดต่อมานะครับนะสวยๆแบบนี้เลยเนื้อฝาบาทนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะ ตรงนี้ก็สวยเข้มขลังไม่แพ้กันนะครับเป็นพรหมสีหน้าครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะออกวัดโพสีสะอาดนะครับเนื้อ ฉนวนเก่าโบราณนะครับนี่เข้มขลังนะครับสวยนะครับพระสวย นี่ครับนะพรหมสีหน้าข้าวหลามตัดนะครับเหนือดวงนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรันเลขสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดครับพี่ๆนะ นะครับพระสวยจัดเลยนะมีกล่องเดิมครับพี่ต่อโค้ดสอสาราตรงนี้นะครับ มีกล่องเดิมนะครับนะวันนี้เอาไปสามร้อยพอพี่ๆแบ่งปันเลยครับสามร้อยบาทรวมส่งให้นะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับ เนื้อฝาบาทลงยาครับเหรียญเจริญพรวัดละหารไร่นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกย้อนยุคนะครับต่อโค้ดลันเลข ด้านใต้นะครับสามสามสามหกเจ็ดนะครับนะลงยา นะครับนี่ครับโชคดีมั่งมีสีสุขนะครับออกปีห้าแปดนะครับเหรียญนิยมเล่นหากันหกเจ็ดร้อยนะครับ นะหลวงปู่ทิม นะครับพร้อมกล่องเดิมวัดละหารไร่นะครับ เอาฝาบาทลงยาองค์นี้เอาไปสองร้อยครับพี่ๆนะแบ่งปันที่สองร้อยบาทพอ นะครับได้มาเบาก็แบ่งเบาครับพี่ๆนะ ครับรายการต่อไปครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับ องค์นี้ครับ เป็นเหรียญนะครับเท้า นะครับพรหมประสิทธิ์นะครับนะออกตรงที่วัดโพสีสะอาดนะครับหลวงปู่มหาศิลาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับรวยดวงหนุนนะครับรวยหนุนดวงนะครับเนื้อทองฝาบาทลงยาขาวนะครับนี่ด้านหน้า พระพรหมประสิทธิ์นะครับนะ ต่อโค้ดสอสลาตรงนี้เล่นหาง่ายนะครับรันเลขนะครับอ่ะ นี่ครับ นี่ครับหนึ่งหนึ่ง สี่ห้าครับพี่ๆนะ ฝาบาทลงยาสวยครับนะนะเศรษฐีนะครับ รวยหนุนดวงเศรษฐีออกวัดโพสีสะอาดนะครับสะท้อนแสงนิดนึงนะครับพี่ฝาบาท นะครับ นะครับ สวนสงฆ์นะครับพระ แกเปะนะครับนี่วัดที่หลวงปู่ท่าน เคยจำพรรษาอยู่เป็นวัดแรกนะครับนะ พุทธคุณก็นะครับครอบจักรวาลนะครับขอได้ไหว้รับนะครับพระพรหม นะครับการงานการเงินหนุนดวง นะครับโชคลาภนะครับได้หมดนะครับองค์นี้ไปสามร้อยครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมลงยานะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนะรายการต่อไปครับนี่ องค์นี้ครับนะ องค์นี้เป็นเหรียญแม่ทัพครับเนื้อนวโลหะ นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับแม่ทัพนวะพิมพ์เล็กครับ พิมพ์เล็กผู้หญิงห้อยนะครับสวย นะครับพิมพ์เล็กนวะเป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์ในซุ้มเรือนแก้วครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้านหลังนี่ครับเป็นยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวครับนะรุ่นพิทักษ์ไทย นะครับ รุ่นพิทักษ์ไทยนะครับพิมพ์เล็กครับ นับล้านเลขสามหลักครับแปดห้าศูนย์นะครับต่อกงจักรตรงนี้นะครับนะต่อภาษาจีนมั่งคั่งตรงนี้นะครับ นะวันนี้ราคาพิเศษเอาไป สวยๆเลยครับพี่เอาเก้าร้อยพอพี่เนื้อนวะผมแบ่งปันนะครับ เก้าร้อยบาทครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพร้อมกล่องเดิมครับรุ่นพิทักษ์ไทยหรือเหรียญแม่ทัพนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ โลหะเก้าชนิดเก้ามงคลนะครับนะเอาเก้าร้อยบาทพร้อมกล่องเดิมนะครับนะ รายการต่อไปครับพี่ๆนะรายการต่อไป อันนี้เป็นเหรียญหล่อรุ่นเสมาเลื่อนยศนะครับนะซึ่งหายากกว่าเหรียญนะครับอันนี้เป็นหล่อนะครับหล่อ นะครับเนื้อฉนวนครับเนื้อฉนวน นะครับด้านหลังต่อโค้ดรันเลขนะครับแปดหนึ่งสามนะครับพี่ๆนะ นี่ครับออกที่สวนสงนะครับยุคต้นเลยครับพี่ๆ นะครับเป็นหลังไก่นะพญาไก่นะครับนะ ยันนะครับคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวยันเหนือดวงนะครับ นี่ครับแล้วก็มีพญาไก่ทั้งสองตัวนะครับขนาบข้างนะครับที่พัดยศของหลวงปู่นะครับตั้งแต่หลวงปู่ท่านเป็นพระครูนะครับออกที่สวนสงนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พระยุคต้นครับเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่ นะครับ เนื้อฉนวนครับพี่เนื้อฉนวน นะวันนี้ราคาเดียวพี่พี่เอาสวยๆไปเลยพี่ผมแบ่งปันเลยวันนี้เปลี่ยนหน้าพระด้วยนะครับ เลื่อนยศนะครับของปู่มหาศิลาเอาเก้าร้อยครับพี่ๆนะ อ่ะเก้าร้อยบาทนะครับสวยๆแบบนี้นะครับประกันแท้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมา เก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระ นะครับ คำข้าวครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงครับพี่ๆนะฮะ พระคำข้าวครับนี่เป็นรุ่นสองครับนะมีจุดตรงแขนตรงนี้ครับเป็นรุ่นสองนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงครับพระคำข้าวนะครับ นับเป็นพระที่นะครับลาภมากครับค้าขายนะครับดีนะครับหลวงพ่อฤาษีนะครับ องค์นี้เอาไปห้าร้อยครับพี่ๆห้าร้อยบาทนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับมี นะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆ องค์นี้เป็นกิ่งนะครับเป็นพระภาคเหนือนะครับเป็นกิ่งหลวงพ่อทองนะครับสุมังคโลนะครับจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับซีรีมังคโลโทษทีฉลองอายุเก้าสิบปีนะครับนะ เป็นเนื้อนะครับสำริดโบราณเลยนะครับพี่ดูคราบเดิมๆนะครับ นะนี่ มีกิ่งนะครับนี่ นี่ครับชัดเจนนะครับนะ แบ่งปันนะครับอ่าพระสายเหนือครับพี่ๆนะสวยๆเลยเอาสองร้อยครับพี่ๆนะสิริมังคโล พี่ๆท่านใดรู้จักนะครับนะสองร้อยบาทครับ รายการต่อไปครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับไพลีพินาศนะครับ นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ท่าน เป็นพระนะครับผู้ทรงอภิญญานะครับนะ กูผู้ชนะไพลีพินาศหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ด้านหลังเป็นนี่ยุทธหัตถีนะครับไพลีพินาศนะครับ อ่านะครับอันนี้แบ่งปันนะครับ เอาสามร้อยครับพี่ๆนะแบบนี้เลยสวยๆนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงนะครับ รายการต่อไปครับเป็น สมเด็จปรกโพนะครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับพี่ๆอันนี้ยันหลวงปู่โต๊ะนะ สมเด็จวัดสารคืนนะพี่ๆน่าจะรู้จักนะ นะพระยุคต้นๆนะสมเด็จปกโพวัดสารคืนนะครับหลวงปู่โต๊ะเมตตาธิษฐานจิตปลุกเสกครับพี่ๆนี่ครับปั๊มตาวัดหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโนครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับผมคมชัดๆแบบนี้ผมเอาสามร้อยครับพี่ๆ สามร้อยพอครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับ นี่ครับพระเนื้อดินครับพี่ๆหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ครับ นะครับต่อโค้ดเปียกตรงนี้นะครับต่อโค้ด ลึกๆเลยนะครับหลวงปู่บุญนะครับพระเนื้อดินดูไม่ยากนะครับค่าเผาเดิมๆนะครับพี่ๆนี่ครับหลวงปู่บุญ นะครับ วัดกลางบางแก้วครับ แสงอาจจะเยอะหน่อยนะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ดูความเก่า พิมพ์เข่าโค้งครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับต่อโค้ดลึกๆแบบนี้นะครับแท้ทันหลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับ อ่ะ องค์นี้นะครับหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเอาไปห้าร้อยพอพี่ๆนะครับหลวงปู่บุญนะครับเกจิคณาจารย์ นะครับผู้เข้มแข็งวิทยาคมนะครับนะ อันนี้นะครับในการต่อไปหลวงปู่หมุนนะครับแต่ท่านหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ เป็นนะครับพระโยกนะครับนี่ครับนะ นี่วบจวัดบ้านจานนะครับหลวงปู่หมุน ปลุกเสกนะครับพร้อมเขียนยันด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับลายมือหลวงปู่หมุนนะพี่ๆนะ นี่ครับหิน หินหยกนะครับหินหินอ่อนนะครับแกะสลัก นี่ครับ ก้นวบจนะครับวัดบ้านจานอ่ะ เอาสามร้อยครับพี่ๆแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปครับรายการต่อไปนะ ชูโรงเลยครับวันนี้นะพระ ยุคต้นเลยครับที่นะครับทันหลวงพ่อกวยนะครับปีหนึ่งห้านะครับพระสัน พระสันนะครับหลวงพ่อกวยนี่นะครับพระสันข้างเม็ดนะครับนะ นี่แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับลงกุด้วยนะครับนะดูเนื้อหามวลสารนะ นะครับ อืมแป๊บหนึ่งนะพี่ๆแสงเยอะจัด นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับพี่ๆนะ ดู ยุคต้นดูการเผาดินนะครับนะ นี่ครับ พระคมๆแบบนี้ครับ พระสันนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลปีสองพันห้าร้อย สิบห้าครับนะ เอาเจ็ดร้อยครับพี่ๆนะเจ็ดร้อยพอแบ่งปันไปนะครับ รายการต่อไปครับพี่ๆนี่ก็ของหลวงพ่อกวยครับเนื้อดินนะครับ นะครับพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์พระพุทธนะครับนี่ครับ พระพุทธเจ้าปางโปรดสัตว์นะครับนี่เนี่ยมีน่าจะเป็นลิงนะครับ นี่ครับดูเนื้อครับพี่ อันนี้ก็แท้ทันหลวงพ่อกวยเช่นกันนะครับ นี่ครับ ดูคาบเนี่ยรู้เลยครับพี่ๆนะ พระไม่ยากครับ นี่ครับปีหนึ่งห้าเช่นกันครับพิมพ์นี้ นะครับองค์นี้เอาไปราคาเดียวกันครับเจ็ดร้อยครับพี่ๆนะ เจ็ดร้อยเนื้อดินเก่านะครับหลวงพ่อกวย เมตตาธิฐานจิตนะครับแท้ทันหลวงพ่อท่านนะครับ รายการต่อไปครับพระร่วงหลังปืนยุทธหัตถีนะครับปีหนึ่งสามนะครับ เดี๋ยวองค์เดียวครับพี่ๆนะด้านหลังเป็น ทรงช้างยุทธหัตถีนะครับพระร่วงหลังปืนนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่มุ้ยปลุกเสกนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวองค์เดียวสามร้อยครับพี่ๆนะวันนี้ นะครับจมูกนิดนึงครับ ราคาผมลดนะ นะครับจมูกนิดจมูกโดนนะครับนิดนึงนะครับพระเก่าตามยุคครับ ปีหนึ่งสามนะครับ อ่ะ นี่ครับพระร่วงรังปืนนะครับอ่ะ สามร้อยพอพี่ๆแบ่งปันนะครับพี่ท่านใดสนใจติดต่อมาครับ ในการต่อไปครับนี่เป็น นี่นางพญาหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับอันนี้มีกล่องเดิมนะครับพี่ๆนะ มวลสารหลวงปู่ดีวัดพระรูปนะครับนะกดมือนะครับ เอาไปสามร้อยครับพี่ๆนะหลวงปู่ดีวัดพระรูปนะครับอ่า สามร้อยบาทนะพี่ๆรายการต่อไปครับ อันนี้เป็นเบี้ยแก้ครับ นะครับเบี้ยแก้ครับหลวงปู่หงพรหมปัญโยครับพี่ๆ เกจิผู้มากด้วยบารมีเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมนะครับ นะครับนะครับ ด้านหลังครับ ฝังนะครับแท้ทันหลวงปู่นะครับ ฝังเม็ดยาฝังพลอยเสกฝังข้าวสารเสกนะครับ ติดเกศาและจีวรนะครับหลวงปู่หงนะครับ ติดทุก ทุกทุกลูกนะครับนี่ นะครับนะฮะ เบี้ยแก้ครับ ต่อโค้ดหงตรงนี้ชัดเจนนะครับ วันนี้เอาไปองค์ละสามร้อยครับพี่ๆรวมส่งแล้วนะครับเหลือสามลูกนะ พี่ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับนี่ อันนี้เป็นนะครับเหรียญ นะครับหลวงปู่ดุลอัตตุโลนะครับนะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับกงจักรตัวทอนะครับหลวงปู่ดุลอัตตุโลนะครับ นะเอาแบ่งปันนะครับเกจิสาย อีสานนะครับผู้มากด้วยด้วยเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมหลวงปู่ดุลนะครับศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับเหรียญนี้เดิมๆครับนะเดิมๆปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับตัวทอชัดเจนนะครับเอาสามร้อยครับพี่ๆหลวงปู่ดุล สามร้อยนะครับ รายการต่อไปครับเหลือสองเหรียญนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญเก้ามงคลนะครับแท้ทันหลวงปู่หงพรหมปัญโย เก้ามงคลหลวงปู่หงนะครับปลุกเสก นะครับเอาองค์ละสองร้อยครับพี่ๆนะออกวัดเพชรบุรี นะครับด้านหลังเป็นยันนะเมติของหลวงปู่นะครับเนี่ยยันครูนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับเนื้อทองฝาบาท นะครับเอาองค์ละสองร้อยครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รายการต่อไปครับเป็น นี่ครับ พระผงครับเจ้าสัวครับนะ เจ้าสัวหลวงปู่เฮงปะภาโสนะครับนะนี่นะครับฝังตะกรุดนะครับหลวงปู่เฮงวัดด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับเจ้าสัว นะครับหลวงปู่เฮงฝังตะกรุดที่สังคตินะครับ นะ เจ้าสัวเนื้อผงพุทธคุณครับนะมีติดเกศาด้วยนะครับนี่เอาสองร้อยเหมือนกันนะครับหลวงปู่เฮง นะครับราคาเบาๆเลยนะครับพี่ๆรายการต่อไปครับพี่ๆนะ อันนี้เป็นเหรียญนะครับนี่ครับเดิมๆหลวงปู่ขาวอนารโยวัดถ้ำกองเพลครับเหรียญนี้นิยมเขาเล่นหากันพันกว่าเลยพี่ไปดูในกลุ่มได้นะครับนะ นี่ครับหลวงปู่ขาวนะครับ อนารโยนะครับปีสองพันห้าร้อย สิบเอ็ดนะครับนี่ครับ นี่สวยๆเดิมๆนะครับนี่ หลวงปู่ขาววันนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทครับพี่ๆพระเก่านะเล่นหาแพงนะครับนี่ นี่ประกันแท้เลยครับหลวงปู่ขาวนะครับอนารโย นับหายากครับหลุดหรือเปล่าไม่รู้สี่ร้อยบาทครับพี่ๆรายการต่อไปครับพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญครับเกจินะครับยอดนิยมหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอหลังรอยจานนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับนะหลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอพร้อมรอยจานนะครับนะ ศรีสะเกษหลวงพ่อมุมนะครับเหรียญหน้ากล้ามของท่านนะครับราคาแพงมากนะครับ อันนี้ประกันแท้นะครับเอาห้าร้อยครับพี่ๆศรีสะเกษนะครับเกจิสายอีสานครับหลวงพ่อมุม วัดปราสาทเยอนะครับเอาห้าร้อยครับพี่ๆนะ ขออนุญาตพี่ๆทุกท่านแจ้งเลยนะครับว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่โอนมาแล้วผมจะส่งให้เลยนะครับไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะครับ โอนจัดส่งได้เลยนะครับพี่ขอคนพร้อมโอนนะพี่ นะครับเพราะบางทีจองแล้วเสียโอกาสคนอื่นนะครับจองแล้วก็ไม่เอานะพี่ๆนะต้องขออนุญาตนะครับกราบพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับให้ความเมตตาด้วยนะครับ ปิดแล้วก็ โอนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งได้เลยนะครับนะ บางทีจองแล้วอีกวันมาก็บอกไม่เอานะครับพี่ๆท่านอื่นเขาอยากได้ก็ เสียเลยนะครับ <laughs> เสียหน้าพระด้วยนะอ่ะ รายการต่อไปครับพี่ๆนี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับนะ เนื้ออัปปาก้าครับพระอาจารย์นองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งนะครับ เอาสามร้อยครับพี่ๆนะเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ นะอาจารย์นองแท้ทันนะครับอาจารย์นองปลุกเสกวัดทรายขาวนะครับนี่ครับเม็ดแตงสามร้อยครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับ มีกิ่งด้วยครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรอันนี้มีกล่องเดิมนะพี่ๆนี่ตอกนะตรงนี้นะครับนะ ตอกเลขสิบห้าตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ อ่ะอันนี้เอาไปสองร้อยครับพี่ๆมีกล่องเดิม นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสองร้อยปีไหนไม่ทราบปีพี่ท่านไหนทราบปีก็ นะครับจัดได้เลยนะครับพี่ผมไม่ทราบปีนะครับ นะอ่านี่นะครับหลวงพ่อเงิน รายการต่อไปครับพี่ๆเป็น นี่ครับ อ่าเป็นเหรียญพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับนะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับอันนี้ยันหลวงปู่โตชัดเจนนะครับ นะครับ ลานโพนะครับนะ พระเจ้าห้าพระองค์ลานโพนะครับนะเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆนี่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับเหรียญพระเจ้าห้าพระองค์ รายการต่อไปครับเป็น นะครับแหวกม่านครับ นี่ครับปีห้าห้านะครับนะหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ด้านหลังเป็นยัน นี่ครับเป็นยันตุ๊กตาของหลวงพ่อท่านนะครับเอาสามร้อยครับพี่พร้อมเลี่ยมนะครับพุทธคุณ ก็แหวกม่านแหวกอุปสรรคนะครับพุทธคุณเด่นอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ๆทราบทราบดีอยู่แล้วนะครับ นะพร้อมเลี่ยมนะครับ รายการต่อไปครับเป็นนะครับนี่นี่เป็นพระผง รุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยติดจีวรนะครับอ่ะพร้อมเลี่ยมเดิมเลยนะครับจากวัดนะครับนี่ นะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ นี่ครับนะนี่เลี่ยมเดิมขึ้นคอได้เลยครับติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับ พร้อมเลี่ยมเอาสามร้อยครับพี่ๆรุ่นแรกเนื้อชานหมากนะครับ นะครับรายการสุดท้ายครับพี่ๆรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ อ่ะ อันนี้มีประสบการณ์นะพี่ๆนะ มีลูกค้ามีประสบการณ์ นะห้อยชานหมากนะครับรถคว่ำไม่เป็นไรนะครับนะผมมีมา ลูกเดียวนะครับชานหมากหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับติดจีวรนะครับนะพร้อมสายห้อยนะพร้อมเลี่ยมชัดเจนนะครับนี่ นะครับ ชานหมากหลวงปู่หงส์นะครับยอดเกจิผู้มากด้วยบารมีนะครับนะ นะชานหมากหลวงปู่นี่เข้มขลังนะครับหลวงปู่ท่าน บริกรรมคาถานะครับแล้วก็ เกี่ยวหมากไปด้วยนะครับชานหมากหลวงปู่ท่านเลยเข้มขลังมีประสบการณ์นะครับพร้อมติดจีวรนะครับนะ พร้อมติดจีวรนะครับพี่ๆนี่นะครับอ่ะ ที่ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับพี่ๆนะหลวงปู่หงพรหมปัญโยผมเปิดที่สามร้อยพอ นะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมานะครับนะ ครบถ้วนครับพี่ๆนะครับครบถ้วนนะครับต้องกล่าวคลิปหน้าครับพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ